นโกโก้ถือปืนหนึ่งโกโก้ถือปืนสองโกโก้ถือปืนสาม
<laughs>
โอเคอ่ะอย่าอย่าถ้าหยุดเมื่อไหร่ถ้าไม่หยุดเมื่อไหร่บอกให้หยุดเมื่อไหร่หยุดนะถึงวันฟังเสียงด้วยโอ้โก้มา
ตัวด้วย
เอาปิดดูปิดดู
เอาเปิดไว้เปิดไว้
เปิดไว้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 มามามา
จะปิด แต่อยากปิดมากกว่าเผื่อคนมา
เออปิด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 
เพราะไงเราก็ไม่ดับปลายปืนแน่ได้อยู่แล้ว
กูต้องเอาชนะห้าเม็ด
ห้าเมตรอ่ะ
ห้าเมตร
เออห้าเม็ด
<laughs>
และ พี วี พี คืออะไรวะ พี วี พี นี่
เนี่ยที่มึงสู้เนี่ย
ก็คือ standard นะนะ
สู้คนสู้คนใช่
เออขี้เกียจอะ
เฮ้ย
อ้าตาเลยนะเว้ยเฮียตาแรกกูยังไปไม่รอดเลยอะ
กูมากูมากูอย่าฟาร์มนะกูอย่าฟาร์มนะไม่ต้องฟาร์มนะพรุ่งนี้ไม่ต้องฟาร์มกูมารอก่อนวัน
นี่ไปกดวันโลได้หกร้อยตานะ
หยุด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 กูหยุดหยุดกูหยุดกูกูหยุด
หยุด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  หยุด
แต่ว่าน่าสัญญาณ
<laughs>
เออก็ถ้าถ้ามันเจอตัวลงจากตะแกรงที่มันเป็นมีดอะอย่าหันหลังใส่
เออห้ามหันหลังใส่นะ
เพราะว่าแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
อ่ะ
แล้วเขาต้องทำอะไรต่อ
เดี๋ยวเราใส่ฟิลแล้วก็เดินเดินมาเรื่อยๆเข้มเออ
ไม่ก็นี่แหละมาเรื่อยๆเพิ่งเพิ่งรอก่อน
อุ้ย ด่านดังที่สูง
เพิ่งรอก่อนรอก่อนกูกูเพิ่มเพิ่ม speed นิดนึงเพิ่ม
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อน
speed หยุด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 กูหยุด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 
<laughs>
เนี่ยกูเน็ตช้าหรืออะไรวะ
เน็ตช้า
อืม
มันลงมาแล้วปะ
ไม่
เออเปิดดิไม่ไม่ข้างหน้าเรามันเสียงอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้
ว่าไหมตอนนี้ชื่อว่าว่าไหม
กูเดินกูเดินมานี่กูเดินมานี่เดินมาแล้วเขาเดินมา
เปิดเหรอไม่รู้ลงมายังนะแต่เมื่อกี้เสียงแบบเหมือนลง
<laughs> มืดจังเลย
ถ้าหยุดหยุดอย่านะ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 
เออมืดจังเลย
มีมีบี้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 
ก็มองไม่เห็นเหรอ
กูเอาบี้ก่อนไหมเอาบี้ก่อนไหมวัน
เอาก็ได้
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องนะกูมานี่กูมานี่หยุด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 
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงเออ
หยุดหยุดหยุดหมดแล้ววันไป
มืดจังเลยมืดจังเลย
เดี๋ยวหานะวิชั่นให้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มีไป
ให้หยุดเหรอ่ะ
ไม่หยุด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 
ยังไม่มีเสียงอ่ะเดี๋ยวเปิด
มาไป
เฮ้ยทำไมมีแสงไฟแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟได้หกร้อย
ว้าว
วันจะแอบห้องนี้แอบห้องฟิวใช่ไหมแอบห้องฟิวนะโอเคนะ
เอาเลย ใช่
แล้วก็ฟิวทิ้ง
ไม่นะ
เดี๋ยวห้องน้ำจ้องฟิวหรือห้องน้ำ
ต้องฟิลดิเปิดแล้วนะ
อืม
เอ บี ซี
เออ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วปิดประตูไม่
เอาละ let's go let's go
ได้เหรอ
ไม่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 เดี๋ยวเรามาเอง
เฮ้ยมีเสียงนะ
หยุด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 
โอเคโอเค
ไป โหถ้ามีคีย์รู้สึกว่าถ้ามีคีย์การ์ดอะไรอย่างงี้เราก็เปิดได้ทุกประตูที่มีรหัสเลยเปล่าวะ
รู้ ไม่รู้อะกูไม่เคยใช้
เออ ค่อยๆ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 เดี๋ยวตาม เดี๋ยวกูลองดูนะวัน อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ต้อง enter code
ไม่เป็นไรซอมบี้ในนี้มันทำอะไรไม่ได้
แล้วเราจะหยิบของตอนไหน
เออ หยุดหยุด หยุด ยังยังเราต้องไปถึงห้องของเว้ยอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดนะเสียงมันดังเก็บของก็เสียงดัง อ่ะ เฮ้ยอย่ากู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 ออกมากูกู
อ้า
มานั่งนั่งนั่ง เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บมากไหม
เวลา
นิดเดียว
ก็จะถือมีด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามามา
แล้วทำไมมัน
น่า
มีเสียงนะมีเสียงนะมีเสียงนะ
วาร์ปมา
หยุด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 
มันวาร์ปได้เหรอ
มาแล้วกู
ไม่ใช่
ไม่ไม่มันอยู่ข้างหลังมึงมึงไม่หันหน้ามอง
<laughs>
ไม่ทำไมได้เสียงไอ้อ้วนนะมันนอนอยู่ใช่ปะ
อืม อ่ะ หันหน้ามองด้วยกูกดอันเอากด alternate แล้วหมุนหมุนไปหมุนมาก็ได้ถ้าไม่อยากหันตัว alternate แล้วก็หมุนเมาส์อ่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว
มองเห็นไหมเออ
ดอกเอ้ยติด
ถ้าถ้าโคจะเทมใช่ไหมก็ต้องยืนก่อนนะ
เออก็ต้องยืนก่อนนะกดยืนแล้วก็ทิ่ม
เออแล้วขวา
น่ากลัวจังเลย
เชื่อกูกดใส่คน เฮ้ยไม่มีมีอย่าเพิ่งโก้อย่าเพิ่งเดี๋ยวกูจัดการให้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้คนไม่มีเพื่อนมันไม่มีเพื่อนมันไม่มีเพื่อน หยุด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 ก็หยุด
ไม่เสียงนะ
สวยแล้วก็ลงเป็นอ่า สบายแล้ว ของที่นี่มี Barrett นะ
โอเค
บาเลตเหรอเขาวิ่งไปกลางทุ่งหญ้าเดี๋ยวเขาโดนสอยแล้ว
เอ้ ย
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าที่เนี่ยมี Barrett อ่ะ มา
เอาปืนอะไรก็ได้ที่มีกระสุนเยอะ
วันเอาไหม อ่าเอามาวัน ไป
เอาเลยโอเคให้ลุมแทงคนเดียวก็พอ
ไปวัน
แต่มันทีมแทงกันอะ
เยี่ยมเล่นมากเลย
เอาละ
ชิต โซนุทีม
โอ้ยเฮีย
ได้ปะ
สนุก
จีทีโอ้ย กูไม่กู แทงไม่ได้กูแทงไม่ได้
sorry sorry sorry
อันนึงนะแทงไม่ได้
เอ้า
I love you I love you
แทงไม่โดน
มันไม่ตายวะ เออตายแล้วตายแล้ว
มันต้องแทง หัวมันเว้ย
I'm sorry sorry I love you too.
ไม่เป็นไรซีหนึ่งซีหนึ่งซีหนึ่ง
ลงมาตัวเอาละเอาละ จัดการให้ตัวนี้
เออ เออ กูกูระวังกูระวังเดินแทงแทงแล้วถอยแทงแล้วถอย
เดี๋ยวมาเลยมาเลยมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
ทำไมมันเดือดจังวะ
เออ
ตายตายตายแล้วตายโอ้ยกูโดนเพื่อนแทงกูว่าแล้วเชียว
อุ้ย โอ้ยอย่าไปแทง
ๆไม่ไม่
วันขอภาษามาเลยคำหนึ่งดิ
มันลงใหม่ตัวบ้าง ลง
กูจะเอาไปด่าพวกเฮียนี่
นั่ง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 อะไรนะขออะไรนะ
ทำไมแขนมันเล็กจังอะทิ่มไม่โดนอะ
แอลกอฮอล์มันล้างเหรอวะ
โอ้มันมีเป้าขาวๆอยู่อะมึงเห็นไหมอะ
คิมเป็นอะไรวะ
กูกดแทงใน first person ก็ได้กดแทงในเออ
เอาคิมก็สี่หนึ่ง
อย่าอย่าแทงพื้นเลยดิมั้ง
อ๋อ first person ได้ด้วย
มันน่าจะต้องแท็กคนเดียว ใช่
มาเลยแม่ง <laughs> คิด toxic เกมเหี้ยนะคน
ก็ตื่น
toxic เยอะว่ะ
ห้องเกมเด็กกระดกแว่นนะเกมนี้ ใครรู้ที่ตอบเยอะกว่าคนนั้นชนะ
โอเคไปไปต่อไปต่อ
นะ อันนี้เหรอ
น่าจะรวมแถวคนเดียวน่าจะโอ๊ยเสียงระเบิด
หยุดหยุดหยุดมีธนูหยุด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 
มึงยิงโดนกูหาแม่มึงเหรอไอ้ตี
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาอ่ะ
เหี้ย
เราต้องไปฝั่งทางนี้เปล่า
แม่ไม่สั่งสอนไอ้สัตว์
อะไร
ทางทางที่มันนั่งเฝ้า
อะไรอ๋อเออว่ะ
ถ้าถ้าสมมติเราเจอมันลงมาแทงคนเดียวก็ได้นะเซฟกว่า
อ่ะอ่ะ
แต่แต่มันไม่น่าแทงหรอก
โก้โก้โก้ฟังนะถ้าสมมติว่ากูกดรหัสผิดแล้วมันดังตู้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 ใช่ไหมให้กูทำไอ้ให้กูวิ่งตามมันเดียวนะอย่าคิดอะไรให้กูวิ่งได้เลยโอเคไหม
ระวังนะ มีเสียงนะมีเสียงนะมีเสียงมีเสียง
หยุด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  หยุดกูหยุดกูหยุด
ให้วิ่งเลยเหรอ
ไม่ไม่ถ้ามีเสียงอ่ะถ้าสมมติว่ากูกดรหัสผิดมันจะเป็นเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วสีแดงๆใช่ไหมให้วิ่งตามพวกกูมาโอเคไหม
เออ
โก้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 
โกโกโกยืนโกยืน
ยืนดิยืนดิยืนดิ
ยืนยืนแทงมัน อ้าวแล้วก็ปิดประตู
ให้กูปิดเอง
อ๋อ เนี่ยต้องแทงหัวเว้ย
สวย เออ
นี่เราตายเลย
นั่งนั่งนั่งกูปิดเองเดี๋ยวมันโดนกูเอง
นั่นแหละ
นั่ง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 
ก็มีเสียงนะ
นั่ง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  มึงปิดประตูข้างหลังเลยก็ได้น่าจะ work กว่า กูกูนั่งนั่งนั่ง นั่ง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 ไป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 ถือว่านั่งไปเดินไปนั่งไปนั่งไป ปิดประตูปิดประตู
ก็ตื่นเต้นอะเลยลงครั้งแรก
ทำไมปิดไม่ได้อะ
ต้องกดต้องที่ประตู
อ๋อปิดได้แล้ว
อ่ะ
โอเคเดี๋ยว
อ่ะ
ฟ้าห้องระเบิดวะ
ได้ได้ได้
เฮ้ย เสียงมันทุบประตู อ้าวเสียง
อือหือ
เสียงเหมือนซอมบี้ปกติทุบประตู
เย็ดแม่มอสซี่ปืนอย่างเหี้ย
เดี๋ยวชื่อมันเท่นะ
ชื่อเท่แต่ปืนเหี้ย
อ้าว
ชื่อมอสซี่อ่ะ
เดี๋ยวนะเงียบก่อน
แม่งกระสุนลั่นไวชิบหาย
นั่ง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 กูนั่งนั่งกูนั่งหยุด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 กูหยุด
แล้วรู้ได้ไงว่ามันต้องหยุดด้วย
มันจะมีเสียงอ่ะเสียงกุกกักกุกกัก
เดินมา
เขาไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลย
พวกมึงเปิดหูลำโพงใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละ
เอาฟาร์มกล่องดองมา
ถ้าได้ยิน ถ้าได้ยินนะหูทิพย์อะกลัวเลย
ไม่ตายวะไอ้เหี้ย อ้าว
อืม
มีเพื่อนเด็กไม่มีเพื่อน
แต่ว่าเดี๋ยวกันนะ
ว้าวหุ่นยนต์ด้วย
ฟาร์ม ฟาร์มในกล่องดอง
นั่งนั่ง อย่าอย่าวิ่งนะ
เฮ้ย
นั่ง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 
มีเสียงมีเสียงก็ก็ ห้องนี้แม่งรูเยอะซะด้วย
เออ Love you
เดี๋ยว
ก็เดินฟาร์มเลยก็เดินฟาร์มเลยถ้าถ้าสมมติว่าบอกให้นั่งเมื่อไหร่ก็นั่งนะ
ฟาร์ม
คือแบบ
เดินฟาร์มเลยเดินฟาร์ม
อะไรอ่ะ
กูไปดูเจอเขาใช้มาโค ฟาร์มไอ้ที่มันเป็นสีดำ
หยุดหยุด หยุด ไปไป
ให้หยิบหมดเลยเหรอ
มีเสียงนะมีเสียงนะมีเสียงนะ
หยุดหยุด หยุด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  กูอย่าเพิ่งกูอย่าเพิ่งกด
อย่าเพิ่ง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 เสียงมันยังไม่ไป
ข้างข้างหลังกูกูโอเคมึงหันไม่เห็น
เสียงหายแล้ว
อ่า
ไม่ไม่ ไปไปนั่งนั่ง
ยามนี้เราจะมาร้องเพลง
ไม่ไม่ต้องตามสูตรกูแยกเลยแยกเลยทำบอกหยุด
โอ้ย
หยุดหยุดเอาวัน
ไม่ไม่ไม่แค่เจอบะกระสุนบาเลต
ไม่เห็นมีของเลย
หยุดไหม ไม่ไม่ขอ
มีแต่แก๊สน้ำตา
ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ยมีเสียงเดี๋ยว
หยุดหยุด ไปมาหน้ากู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 
ลงมาได้ปะ
เออ
เอาเลย
ยังไม่ต้องไม่ต้องแกะกูจัดการกูกูเคี่ยมันทิ่มไวอ่ะ ถอยถอยกูถอยถอยถอยได้แล้วได้แล้ว อ๋อสี่สองไอ้ห่า
วันนั้นกูเจอคน toxic
เงียบก่อนนะเพิ่งนะ
หยุดหยุดนิ่ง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 
ติดก่อนนะเพราะว่ามันเสียงเด็กร้องอ่ะถ้าเสียงเด็กร้องมันมันเตือนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อสี่สอง
ตีต่อ
อืม
อุ้ยนั่นไง
มาใคร
ลงมาปะ
หน้ามึงเหรอ
ไม่ใช่
มามามา
โอ้โยโยเซซนี่เนาะ
เลยเอ้ยโคไปได้นะ
หยุดก็หยุดก็หยุดก่อน
มึงปิดแล้วกูจะเข้าทางไหนได้เด็กเหี้ย
อยู่บนหัวเราเลย
กูหาอยู่
กูอยากรู้มัน มันเอา
เย็ดแม่แล้วกูต้องวิ่งอ้อมอย่างไกล
มันเอาพันแผลไงวะเอาแบบแอลกอฮอล์ล้างแผลอะแบบไม่ใช่ล้าง
ที่ขวาที่แผลไหมนะไม่เอาไหน
แบบ เอามันเอา
ไม่หายแล้ว
กูเห็นกูเห็นไม่ใช่ไม่ใช่กูเห็นเขาเอาแอลกอฮอล์ราดใส่ผ้าแล้วเป็นผ้าแบบ นั่นอะ
อัพสติกอัพอัพเซปติกนะ
อ๋อแล้ว
อ๋อผ้าแรปอะนะ ที่มันเป็นผ้านั่นน่ะนะเออไปเห็นอยู่
มันรู้ทำไง โอเคปะ ไปต่อไหมตอนนี้ฟาร์มแล้ว
ฟังแล้วไปไปฟังแล้วฟังกลับมา หยุดหยุดหยุด
มึงยิงกูได้ยังไงก่อน
ทำไมมันเสียงอะไรวะ
เออไป
แป๊บนึง
โหยโหยกำลังโหนแล้วมันก็ยิงกูตายเหี้ยเด็กเหี้ยนี่นิสัยเสียนะ
เออ แม่งคนไร้ทางสู้อะ
อืมแม่งแบบ
โอเคมีเสียงมีเสียงมีเสียง
มีระเบิด หยุดหยุดก็หยุดก็หยุดก็หยุด
เขาบอกเอ้ย เข็มมึงทำเป็นระเบิดข้างหน้าเลยเข็ม
กูยิงคานุให้อยู่นะ
ธนู อยู่อยู่ทางเดินข้างหน้า
เห็นละ
ก็เดินมาได้ เดินมา
มากูมากูมากูมา
ใกล้ถึงห้องไออ้วนแล้วนะต้องเปิดอะไรนะ D E F
ตะกายฟอล
อ่าแล้วก็ G
เขาต้องเห็นกูเห็นเห็นเขาเปิด G ด้วยอะ แต่ฟิลไม่น่าพอ
อ่าไม่แล้วก็ G ไม่แล้วก็ต้อง G ด้วยไง
ฟิลไม่พอดิต้องใช้แปดร้อยอะเสียง
หาฟิวเอาไปหาฟิวไม่มันเปิด D F แล้วมันก็ปิดแล้วมันก็ไปเปิด G อ่ะ หรือจะเปิด T L สี่เลยเหรอ
ไม่มีเสียงเดี๋ยวไม่มีเสียง
G หยุด คือมึงจะเปิด T L สี่เลยเหรอมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งทำไมเสียงมีเสียงประตูเปิดอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย no scope โคตรแม่นใคร
วันหยุดกูหยุดกูหยุดเดินมันมาแล้วเนี่ยกูหยุดกูหันหลังกูกู
มึงใคร
อืม กูโอ้ยกูเอ้ยกูโดนเนี่ยโอ้ กูแล้วหยุด
ทำไมมี เสียงเปิดประตูด้านขวามือ
โดนสี่สอง
อีกแล้วเหรอไม่ต้องแบบ
ไปหาห้องฟิวไปหาห้องฟิว ยังยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไปหาห้องฟิวกูมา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 
ซอมบี้มาโอเคนั่นแหละ
มีอะไรละกูจัดการเองกูจัดการเองหลบหลบ
เริ่ม เอา
เอ้ยกูหาซอมบี้ดิหาซอมบี้ดิไปเจอฟิว
หูหนวกเลยไอ้เหี้ย โอ้
ไม่เจอเจอคีย์การ์ดอย่างเดียว
ไอ้แม่กูเจอคนหูหนวกไอ้สัส
กี้กูได้ยินเสียงคนเปิดประตู
เหรอหาฟิวนะหาฟิวนะ
จะหกร้อย
โอเคไปพอกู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  กูที่มาดิกูกูกูที่มาดิเอ้ากูหนีทำไม
ก็อย่าเดินหนี
อ๋อช่วยด้วย
เอ้า
ลงมาแล้ว
มาแล้วลงมาอีกโอ้ย
กูกดผิดเลยกูกดมา
โอ้ยตัวแบกตัวแบกทีมกู
จะตายแล้ว
กูหนีทำไมอะ เอ้า อ่า
เดินมาเดินมา
สวยวะ
ไม่ได้ว่าอะไร
กูจะหนีทำไมเมื่อกี้
มามามาเดี๋ยว
ไม่หนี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 
มามามา
โอ้ ซีสี่กับซีสอง
จะพัน เออผ่านแผลพอมัน เกมอย่าเพิ่งนะทุกคนเงียบก่อน
เขาติดเชื้อ
มีคนมีคน
มีคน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 ที่ไปหาห้องฟิวเลยห้องนี้ใช่ไหมที่มันต้องมา
เดี๋ยวเพิ่งนะใช่เสียงคนหรือเปล่าขอฟังอ่ะเดี๋ยว
กูไม่มีปืนนะเอ้ยมีมีปืนพก
เขาติดเชื้อ
เออเออไม่เป็นไร
โอ้ยหลุดไฟฟ้าไป
เดี๋ยวรักษาให้แต่ ทำไมมันไม่หายเสียงไม่หาย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้เสียงคนหรือเปล่าแต่เสียงคนเปิดประตูแล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่เสียงคนเดินอ่ะ อ๋อหายละนี่หว่าเดี๋ยว ขอไม่ต้องคิดอย่างเดิม คนไทย จากนั้นก็
ปืนมึงมีแม็กใช่ไหมวัน
มีอยู่เจ็ดนัดอะเอ้า เสียงอะไรเปิดประตูเมื่อกี้
หึ ไม่เสียงแครก
เสียงอะไร
ไม่ใช่กูกูขาของเหรอ
อืม
โอเค
อ๋อก็หาของ
พันแผลเลย
ลองพักก่อนนะ
พันแผลก่อน
กูเจอเจอมันก็ทิ่มไม่ต้องหนีเออวันหนึ่งวันหนึ่งมันพันแผลกูอยู่ อ่ะ อะไร
ก็ไอ้ก็ ก็อยู่นิ่ง
โก้โก้โก้อยู่นิ่งโก้อยู่นิ่ง
ก็อยู่นิ่งก่อนนะ
อ้าวแผลหายแล้ว
อ๋อก็ซีหนึ่งเหรอ
เนี่ยมันมีขึ้นอะไรด้วยเนี่ย
นั่นนะ
ไม่โก้โก้หิว
มันหายแล้วมัน หิววันนั้นหิว อ่ะ
เข้าเลยนะเข้าเลยนะ เปลี่ยนตัวเดียวมัน
มีสามคนช่วยยิงไหวใช่ไหม ก็เจอคน
ไหวดีกูไม่
อ้าว
ไอ้สัส หยุดหยุดหยุด
งั้นเราตายอยู่ห้องฟิลเดี๋ยวกลับมาใส่ฟิลต่อโอเคปะ
เออเออ
ต้องไงกดออกเซิร์ฟได้ปะ
ไม่ต้องออกก็ได้อยู่ให้นานที่สุดอะ ไอ้ไอ้ว่ามึงเจอฟรีหกร้อยอ่ะมึงก็ใส่ใส่เพิ่มได้ดิ
เดี๋ยวเพิ่งสิเดี๋ยวรอเซิร์ฟดีก่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่เปิดสี่ห้องอะมึงก็ใส่เพิ่มสองฟิว
อ่าไม่เสียงนะคิม
กุ้ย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  กุ้ยมึงหาของโก้โก้
โอ้ย
โอเคโอเค เสียงหาย
กูมีหนึ่งนัด กูเจอฟิวสองร้อยเออยู่เหรอ ไม่เจอ ไม่เจอ เจอ รอรอรอเซิร์ฟดีรอเซิร์ฟดีเดี๋ยวเข้ามาใหม่ นั่งนั่งรอไปนั่งรอก็นั่งรอนั่งรอนี่ไง ตอนนี้คือเราคิดว่าจะมีคนไหมกูคิดว่านะ
มีคนเหรอ่ะ
มันได้กูว่าได้ยินเสียงคน
คิดว่า เดี๋ยวลองนั่งดูยคิวย้อนกลับไปละ
นี่ไหม มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่กูนี่
ก็ไม่นั่งหานั้น
กูมา มานั่งนี่มา
เดี๋ยวนะก็ เอ เค มีแม็กไหมเหรอที่เอามาลองดูดิ
ไม่มีกระสุน
ไม่มีไหม
เอาไม่มีแม็กหรอ
นี่มานี่มานี่ก้มนี่เดี๋ยวนี่
กระสุนกูมีอยู่เก้านัดอะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้ กูมีปืนพกอ่ะ
เอาลูกโม่มา
สามสองแม็กอะ มีสิบห้านัดอะปืนพกอะ
ใช้ปืนนี้ที่นี่ก็ฟัง
เอ้ยมันจะเอากูให้ได้เลยเฮียกูเหลือคนท้ายมันจะเอากูให้ได้เลยเฮียโป
รอก่อน เอา รอก่อนว่ารอเซิร์ฟดี
โอ้ ใช้ไม่เท่าไหร่แม่งไอ้นั่นละจะพังละ
กูจะเข้าไซต์ยังไงเนี่ย
ใครต้องการที่รับมีดบอกได้นะ
มีมี
ก็กระเพกก็บอกได้นะมีไอยาแก้ปวดอยู่
เอาอีกแล้วกูว่าซัดให้กับโทรศัพท์มือถือแหละเป็นอะไรหยา โอ้อะไรไม่ทำมาเชี่ยว
The fuck
อืม บ้าไหมอ่ะ ว่า
ไอ้เหี้ยกูทำไมกูสุดเหลือกระสุนนัดเดียววะ หรือกูยิงเล่นมากเกินไป
เราเซิร์ฟรีก็เดี๋ยวค่อยเข้ามา เป็นไปได้ที่แบบปืนปืนเรนโบว์กระสุนโคตรเยอะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูยิงปืนพกเล่นอ่ะแล้วมันก็อยู่ดีก็เหลือกระสุนก็เหลือกระสุนนัดเดียวไอ้เหี้ยกูงงเลย ไอ้เหี้ยเอออะไรไอ้เหี้ยนี่แม่งก็แบบ
ขออนุญาตออกเซิร์ฟก่อน
งงเลย เพราะมึงนะวอนนะ
อืม
จะมานั่งดูคลิป
ไอ้เมื่อกี้มึงผิดโดยตรง
เซิร์ฟเอาเซิร์ฟเลยเอาเซิร์ฟเลยก็เอาเซิร์ฟเลย
เอ้ยจอดเลย
ออกเซิร์ฟเลยนะ
ออกเลยก็ได้เอามึงออกก็ออกเลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันมัน